เนาะ
อดเอาเด้อสาวโมเอ้ยข้อยก็หาวิธีให้แม่น้องส้มโออยู่นี่นะ เออซอยเราอยู่เนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ป้าได้ถิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย หาเวียกหางานให้เพราะว่าอยาก มีหม่องอยู่หม่องพักหั้นแหละ
เอ้าหายแล้วบาดนี้
บ่ซังมันคือหายบาด
ให้ละสามโม
เอาคือให้
เออเป็นหยังคือหายบาดข่อยเว้าผิดหยังเนาะบาด ค่อยบ่ ค่อยนำเอื้อยบ่ให้เอื้อยไปบ่ได้ว่าแนวใด
บ่อยากให้อันแม่น้องส้มโอไปบ่
เอาเว้านะแม่ข่อยสิถามนี่ เป็นอะไรแหละแม่น้องชมพู่
จำเกี้ยงคาคอได้หั่นเว้าโลด
รู้
หืม
คือว่าถามมาเรื่องแม่น้องส้มโอสิไปบ่คือว่าให้เลยเนาะ
ตามใจนะเบิ่งนี่ตามใจแล้วตามใจแล้วผู้น้ำตาหยาดปกๆผู้
อืม
เอาแล้วเห็นหมอลำเรื่องแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อ้าวข่อยก็ย้านคือกันแน่เนาะถามดีๆเพิ่นให้แบบนี้
<laughs>
เว้าตอบบ่ได้เฮ้ยอิหยังก็ได้
มีหยังน่ะสามโม
อืม
เออ
สาวนวลเว้าผิดใจเจ้าบ่
เอาแนวใดซะ
อืม มันยังอยู่เนี่ย
อื
อ้า
ม
วให้ชื่อชื่อ
เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังนี่แหละ
มื้อนี้ได้เป็นได้ฉันอยู่นำกันได้เว้ากันอยู่บ่ใช่มื้อนี้
บ่ได้เว้า
บ่ได้เว้ากันเลย
บ่
อ้าเจ้า
บ่ได้เว้าเบิดมื้อ
เว้าก็ยามเว้าก็เว้า
แต่บ่ค่อยคือตะกี้แล้ว
อืม
แม่น
บ่คือเก่าคือ
เออหลังจาก
จบ
เดิม
ที่ข้าเปิดคลิปนั่นมาบ่หรือว่าใดๆ
ก็ก่อนหน้านั้นก็บ่ได้สู่เว้ากันอยู่แล้ว
เอาเปิดภาพขึ้นมาพี่น้องเอ้ยกราบทักทายสบายดีสบายดีสวัสดี ตอนนี้ก็อยู่ที่เฮือนสาวโมเนาะพี่น้องเนาะหลังจากพุ่นแหละอ่าพบพ้อกันตั้งแต่ตอนที่ว่ารถเพิ่นมีปัญหาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เข้าไปหาทางเฮือนตู้แม่เพิ่นพี่น้องก็ มีเรื่องอ่า บ่ค่อยเข้าใจกันเนาะ เรื่องว่าอยู่เฮือนอยู่ซ่านหลายผู้หลายคนก็อยากรู้ว่าทางแม่น้องส้มโอเพิ่นไปแล้วบ่หรือว่าแนวใดว่าซั่นเนาะมาแล้วก็ยังอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่ได้กินข้าวบ่
อื ม อ่าสบายดี มีหยังน่ะกินข้าวกับหยังอันนี้
จำเจียว
ข้าว
แซ่บบ่ซะโม
เจียวหยังเจียวซีอิ๊วบ่หรือเจียวน้ำปลาน่ะ
อืม
เดี๋ยวน้องซีอิ๊ว
โอ้ย
ถึงดึงสลัง
เอ้
สลังสลึง
ยเมื่อยนำเด้ น้องเฮยนี่เหยียบยังอันนี้
อิหยังน่ะ ทองบ่นี่โอ้ ได้ทองโชว์อีกอ้างอีกผู้ ผู้โชว์เพิ่นน่ะ
อืม
ข้ามมันบ่
น้องมน
อืม ชื่อว่าพร้อมๆลงเนาะน้ำมนต์บาดนี้ บ่อีละมนต์
สบายดีเนาะทางสาวไลพี่น้องเอ้ย
มีหยังนี่ ทูใจก่อน ทูใจก่อนไว้ ทูใจก่อน
นั่นก็กินข้าว
ถูกไหม
เอ
เนาะ กินข้าวกับหยังคือแซ่บนัวแท้
อ มักส้ม
โดยสบาย
อืม
กินข้าวยังชาวโม พระเจ้าพริก
ย่างจน
ย่างมาแต่ไสอีกบัด
ย่างมาแต่พู้นแหละ
อืม มาแต่ไส
มาแต่เฮือนพ่อเฮือนแม่พู้นแกะบ่นี่
อืม อืมย่างไปย่างมา
บ่จะย่างมาพี่ละ
เอาคือไปไปมามา
จะย่างไปหาเงินเรียนติดเลยต่อมื้อจนเหงา
อืมเป็นเหงาได้จะกีบจังอัดเลย
ยังบ่ได้ได้และเครื่องก็ยังบ่ได้ไปเอามาเกี้ยงให้เฮาเก็บเครื่องกระสอบพู้นปะอยู่พู้น
อืม อ่าเขาถิ่มบ่
อื ม
แม่น
เอาเขาก็ถิ่ม
แบบมันเน่าแล้วเขาขี้คร้านเลือกเอานำหั้นนะ
อื
แล้วเราก็เลือกเอา
ม
ตัวอะไรกินได้แล้วเก็บมากินสิบ่
แม่นเครื่องกระสอบพู้นอยู่พู้น
อืมกินข้าวกับหมากเกี้ยงบ่นะ
นี่แหละจังบ่เปลืองปานใดกินกินมาเกี้ยงกับมอนคอ
ประหยัดเนาะ อืม
ยังคือจึงดึงสังหนังให้สามโมให้คนเบิดสภาพนี่อ๋อ
จัก
อือ
สันติภาพได้
บ่แม่นถือผ้าอีกเดี๋ยวไปจักทองนะ
หืม
กินหมดก็จะแกะ
บ่ว่าดอกเอ้ย
มันคือใหญ่แท้ซะดอก
เนาะเว้าเป็นแต่ย้านแท้
อื ม
คืออ้วนคือใหญ่แม่นบ่
แม่น
อืมจักเด้เลยแม่น้องชมโบเพอไปจัก
ฮะ
หาเรา <laughs> บ่หยอกเจ้าเจ้าเผลอไปจักปล่อยสามโมไปบ่อืมว่าซั่นเป็นไดสามโมอ้าวแล้วแนวใดบาดนี่
กินแกะ
คือว่าปากบ่ตีงแท้ติ
อ่า
กินอย่างเดียวบัดนี้
แม่น้องชมโบคืออันโปดๆบ่
เนี่ย
เป็นอะไรเจ้าน่ะคือสีโปดๆอำ
ปวดไปได้
บวม
โปดบวมหั้นแหละ
บ่ได้นอนสองมื้อพู้น
ว้าโต
รถเพ ย่างอยู่ก็อดนั่นแหละ
อืม
เอารถเพแล้วเกี่ยวหยังกับบ่ได้นอนบัดนี้
เอาเราบ่ได้นอนเด้
มันบ่มีเวลานอนต้องไปหาเงินอยากแปลงรถ
เออ อ๋
มันจะไปก็ไปเด้
อืม
อ
ค่าซ่อมรถเท่าใดค่าซ่อมรถน่ะ
จักเท่าใดโมรถก็ลูกสูบติด
บ่ฮู้เฮ็ดแต่ลูกสูบติดมันก็สิหายไม้มอดได้บัดนี้
อืม
อืม
เขา
อืม
เออ
ลูกสูบติดน่ะมีแต่ว่าลีนเบิดได้ลูกสูบถึงติดเนาะ
แม่น
ยังว่าหั้นแหละ
ดินเบิดเฮ็ดแนวใดบาดนี้เท่าหาเงินได้
บ่แต่ว่าเฮาว่าสิไปเฮ็ดเวียกก่อนแล้วได้เงินแล้วบางทีฝากมาช่วยมัน
โอ้เราก็ยังมีน้ำใจอยากฝากมาให้ทางสามโมอยู่ได้นี่
อืม
ได้ไล่แล้วบ่สะเวียกงานการเฮ็ดน่ะเฮ็ดไล่แล้ว
อ้าวเว้านำเอื้อนวลเด้
โอ
เอาคือ้ว่าเจ้าคุยกับเราแล้วเราเสร็จมาหาข่อยนะเจ้าสิขึ้นไปเวียงติใช่บ่
บ่ บ่วันที่ยี่สิบพู้นเฮาว่า
อืมเช้าห้าแต่บัดนี้อยากไปอันน้ำเอื้อยนี่หั่นบ่อื
แม่นว่าสิไปเฮ็ดทางนี้ก่อน
ม มีแต่เราอั่น
กบเจอ
ว่าติดต่อเจ้าบ่ได้ขอคำผิดเพื่อนบ่รับหั้นแหละมีแต่ว่า โทรหาเราเองเนาะ อือ
อืม
เอาล่ะน้ำมนต์ซื้อนมมาฝากเด้อ
ถูกก่อน
ทูจ้าแม่ ทูจ้าเออ
อืม
เอาถูงามๆถูงามๆ
ถูหญ้าถูหญ้าป้าเมียนก่อน
เพิ่นเพิ่นสิเอาไว้เพิ่นสิเอาไว้นะเพิ่นจะเอาเพิ่นไว้เออ
อ่ะป้านี่ก่อนไปเอาไม้ไปถูหญ้าเอา
ขี้เล็บ
ถูบ่แม่นถู
พี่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 มาถูพี่ทูจ้าก่อน
ถูแม่นวลถูแม่นวล
ถูก่อนแล้ว
เอาทูจ้าเอาทูจ้า
ถู ถูหญ้าถูหญ้าโอ้ย
อืม
ซื้อมาให้เพิ่นสองแพ็ค อืม
มาป้าแม่น กินตัวนี้ก่อนกินเกลี้ยงก่อน กินเกลี้ยงก่อน
เจ้าน่ะสิไปอันน่ะปลูกหญ้าก่อนเนาะความคิดเจ้าน่ะ
แม่น
แล้วสิกลับมาอีก
บ่ปรุงยาแล้วว่าสิไปพุทธ
ไปพุ่นเลย
แม่น
บ่กลับมาที่เฮือนชะโมนี่
บ่คำว่าได้เงินก็สิผากนะเจ้าแล้วมาให้มันกับลูกเฮาน่ะ
อื
อืม
ม
วันนี้ไปมื้อใดซะบัดนี้
ว่าสิไปมื้อนี้
อยากไปมื้อนี้
ไปอยากไปมื้อนี้มันสิทันบ่มันก็ค่ำแล้วเด้
มันสิทันบ่มันบ่ายโมงแล้วนี่
ว่าวันจันทร์
มีแต่ว่าโทรคุยกับลาวเนาะนัดกับลาวเด้อซะเด้อ
บ่ายแล้วมันสิสี่โมงแล้ว
เบิ่งเด้อซะ
โทรนัดบ่อยู่หาสาวนวลเพราะว่าไปมื้อนี้น่ะถ้าเราบ่นัดเพิ่นน่ะอาจสิบ่ทันเนาะ
พี่น้อง มันบ่ทันแล้วเนาะละมัน
ไปได้ซะบัดนี้เราอยู่ไสเราน่ะ
ค่ำเลยเด้ เราก็อยู่แถวนี่เด้ใกล้ๆนี่แถวดงบางคือเขากะนี่
อืม
โอ้ใกล้ๆนี่ซะเนาะ
อืม เราอยากหาเงินก่อนนะแม่น้องชมโอนะ แต่ว่าอันเรื่องงานนี่เจ้าสิไปบ่เอื้อยเราเว้าผู้อยู่เวียงจันทน์นี่เจ้า
พอได้นั่นเนาะ
ก็ไปอยู่ไปอยู่
สิไป ร้อยร้อยถึงร้อย
ร้อย
อืม
วันนี้ค่ารถค่าล่างเพิ่นซอยเราบ่หรือว่าใดๆ
จังหวะ
ต้องถามเบิ่งเพิ่นเนาะ
ว่าเฮานั่นแหละเฮาจึงว่าอยากไปหาก่อนแล้วก็เฮาสิเว้าล่วงหน้าเว้าถามเราอีกค่ารถค่าราง
เรา เออบางทีเพิ่นบ่เชื่อใจเฮาก็เพิ่นก็บ่กล้าให้เด้อเนาะย้านเจ้าบ่ขึ้นเด้
แม่น
อืม
บางทีมีแต่เจ้า
เฮา
ก็นั่นแหละ
หาเงินแล้วก็จ้างค่ารถเมื่อเมื่อหาเรา อืม เพราะว่าส่งมาแล้วเจ้าบ่เมื่อแล้วเราสิไต่นำบ่ซะสมมุติว่าลำแสนลำใดเนาะ
อืม
อืม
มันว่าบ่คือเด้เนาะ
อ่า
ก็นั่นแหละ
แม่น เพิ่นก็บ่อยากเชื่อใจคือว่าแหละ
เฮาจึงว่า ถ้าว่าเฮามีเวียกก่อนเฮาก็อยากหาก่อน
อือๆๆ
อืม
บางทีมีเงินจ้างรถขึ้นมาเอง
อืม
มีแต่ไปฮอดเวียงแล้วก็ฮอดจุดอันนั้นแล้วก็ให้เรามารับเนาะเพิ่นว่านั่นก็
แม่น
อืม
นั่งรถเมล์หั้นแหละไป อื
สาวโมเปลี่ยนไปสาวโมเปลี่ยนไปล่ะบ่ล่ะ
ม
สาวโมเปลี่ยนไปแฮงสาวโมนี่
อื้อหือ
อืม
อืม
ฮู้โตอยู่บ่ติ
อืมรู้โตอยู่บ่ว่าเปลี่ยนไป เออเฮ็ดหยังจังว่าเปลี่ยนไป
เออ
ฮะ
ฮู้โตว่าเป็นที่ใดติ
รู้ รู้โตว่าเงึกหัวซื่อ <laughs> เว้าแนวใดว่ารู้โตเปลี่ยนไป
คือว่าปากบ่เว้าแท้มื้อนี้เนาะเป็นที่ใดเนาะ
โอ้ยเนาะ อดเอาเด้อสาวโมเอ้ยข้อยก็หาวิธีให้แม่น้องสมโออยู่นี่นะ เออช่วยเราอยู่เนาะเพราะว่าเราก็บ่ได้ปะได้ถิ้มเราพี่น้องเอ้ย หาเวียกหางานให้เพราะว่าอยากมีหม้องอยู่หม้องพักหั้นแหละ
เอ้าหายแล้วบาดนี้
บ่ซังมันคือหายบาด
ให้ละสามโม
เอาคือให้
เออเป็นหยังคือหายบาดข่อยเว้าผิดหยังเนาะบาดข้อยบ่ข้อยนำเอื้อยบ่ให้เอื้อยไปบ่ได้ว่าแนวใด
บ่อยากให้อันแม่น้องสมโอไปบ่
เอาเว้านะแม่ข่อยสิถามนี่เป็นอะไรแหละแม่น้องชมพู่
จำเกี้ยงคาคอได้หั่นเว้าโลด
รู้
หืม
เพราะว่าถามมาเรื่องแม่น้องสมโอสิไปบ่คือว่าให้เลยเนาะ
ตามใจนะเบิ่งนี่ตามใจแล้วตามใจแล้วผู้น้ำตาหยาดปกๆผู้
อืม
เอาแล้วเห็นหมอลำเรื่องแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
อ้าวข่อยก็ย้านคือกันแน่เนาะถามดีๆเพิ่นให้แบบนี้
<laughs>
เว้าตอบได้ได้เฮ้ยอิหยังก็ได้
มีหยังล่ะสามโมสาวนวลเว้าผิดใจเจ้าบ่
เออ เอาแนวใดซะถึกใจ
กินกินกินมามัม
อ้าวถึกใจก็บ่แม่น
แซ่บอะไร
ผิดใจก็บ่แม่นผิดใจก็บ่แม่นน่ะคือให้ซะ
เป็นอะไรซะ
หรือว่า แม่น้องชมโอไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วเพิ่นสิออกไปแล้วคิดค้อยบ่
เอา
อ้าว
แบบไรซะ
คิดฮอดบ่ซะ
เอาแนวใดก็บ่บ่แม่นบาดนี้แนวใดบาดนี้เอ้า
อ้าว
น่ะคือให้อะติ
พี่นะง่วงมาหาข่อยพี่ข่อยสิถามนี่ สะโม แนวใดน่ะ
เบิ่ง มันยังอยู่เนี่ย
อ้า
อืม
วให้ชื่อชื่อบาดนี้
เดี๋ยวว่าอุกใจบ่มีรถไปหาเงินบ่
แนวใดบาด
แม่นบ่
จักจักเราคิดหยังเราบ่เว้า
กินข้าวยัง
เป็นน่ะ
<laughs> โอ้บ่ว่ามันกินข้าวงอ
ว่าสะโมเป็นหยังแม่สะโม
พี่น้องเอ้ย อยู่นำกันน่ะฮู้อยู่บ่
จะฮู้อยู่นำกันแล้วเราเว้าให้ฟังอยู่ว่าเราเป็นหยัง
บ่บ่ได้เว้าเป็นหยังบ่
ว่าหยัง
เอาแล้วคือหาย
อ่า
หายไปได้วะ
มีแล้วความในใจนี่หรือว่าละแค้นข้าวจ้ะเฮ้ย
เจ้าเด้อเว้ยสัตว์ดังแม่นะแม่น้องสะโม
<laughs>
เอาแม่นะเอาแม่เอาแม่
สัตว์แห้งๆเด้อ
น้ำตาแตกตาแตน
เอาแม่เอาแม่
เป็นหยังก็บอกก็เด้อ
อืมเว้าเป็นตาย้านแท้อยู่ๆก็ชูนแบบนี้นี่โว้ย
เออ โอ้ย จะได้ไปซื้อขี้โม่ไปหากินข้าวผัดอัน
เจ้าบ่เว้าไผสิฮู้เนาะว่าในใจเจ้ามีหยัง
ข้าวขึ้นสมองพ่อให้อีกแล้วหั่น
อืม
สมัครค่าแค้นเอาอีกแล้ว เอาไปใช้บาน
ไปแล้ว <laughs> ไปหากินน้ำเอาไปกินน้ำก่อนจะค่อยมาเว้า
อืม โอ้ยเนาะสิมาตกใจแล้วยังบ่ได้นั่นเพราะว่าน้ำตา
เอ้ ย
อืม
แตกตาแตนพี่น้องเอ้ย
บ่อันถามเรื่อง
เป็นหยังก็บ่ได้เว้า
แม่น้องสมโอว่าสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังนี่แหละ
มื้อนี้ได้เป็นจั่งใดซะอยู่นำกันได้เว้ากันอยู่บ่ซะมื้อนี้
บ่ได้เว้า
บ่ได้เว้ากันเลย
บ่
อ้าโต
บ่ได้เว้าเบิดมื้อ
บ่
เอา
เว้าอยู่
เว้าเลยคือว่า
เว้าก็ยามเว้าก็เว้า
แต่บ่ค่อยคือแต่กี้แล้ว
อืม
แม่น
บ่คือเก่าคือเดิม
เออหลังจากที่ข้าเปิดคลิปนั่นมาบ่หรือว่าแนวใด
ก็ก่อนหน้านั้นก็บ่ได้สู่เว้ากันอยู่แล้ว
อื
เอา
ม
แต่ว่าเราก็เว้านำแต่ว่ามันก็บ่มักตอบแล้วก็เราก็บ่รำไร
อืมเทื่อเราถามสองสามครั้งแล้วแบบบ่ค่อยเว้า
อืม
แม่นเราก็เมื่อยคือกันเนาะบางที
ซี้เนาะ อืมก็บ่ติเลาแหล้วเนาะ
อ๋อบางทีเฮาเว้าเฮาถามนี่เราบ่ปากบ่เว้าเฮาก็บ่ปากบ่เว้า
แม่น
ก็บ่ถามต่ออีก
โอ้ถามหมู่หลายเทื่อหมู่เว้าเราก็อยากอายถามคือกันแหล้วเนาะ
แม่นล่ะ
โอ
อื้ม
อืม ตั้งแต่ว่าเปิดคลิปนั้นมาตะกี้ก็ปากอยู่หักแต่ก็เว้านำกันอยู่เนาะ
ปากก็บ่หลายแต่ว่า
อืม
แต่ก็จักมันเป็นแนวใดเราก็บ่เข้าใจคือกัน
อืม
อืม
บัดนี้ผัดเฮาผัดฮู้ว่าอันนี้ผัด
อย่าแหละมีแต่ว่าเราก็อยากไปเฮ็ดเวียกเลย
ฝืดใจเด้เนาะเฮาก็
แม่น
อืม
มันบ่คือเก่าแหละ
อืม
อืม
แต่บัดนี้หั้นสิไปแน่นอนบ่บัดนี้
ไป
สิไปแนวใดซะ
อยู่นี่ละหาสนวนละไปเฮ็ดเวียกปลูกหญ้าก็ไป
อืม
เออสิไปนำสาวนวล
สิให้ สิให้อีกแล้วผู้ที่ชองก็ได้บาด
บ่นะ
ฮะ
บ่ให้แล้วนะ
บ่เข้มแข็งเด้แม่น้องสิโมเอ้ยให้บ่ได้
มนอิ่มแล้วนี่กินอีกบ่
มีแต่ตั้งมุกตั้งใจแน่เนาะคันคือว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็สู้เอาเพื่ออนาคตเราหั้นแหละ
อืม
กินให้หมดกินให้หมด
วันนี้สิไปปลูกหญ้าแล้วเราสิไปขึ้นเวียงเลยนะนี่
นั่น
บ่คันอ่าน่ะหลายคนพี่น้องก็ถามมาว่าแม่น้องส้มโอเป็นหยังคือบ่ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเพิ่นไปหาเงินอยู่ไทยเพิ่นว่า
เออหาเงินก่อนกินอันนี้แหละ
อืมก็คือจุดประสงค์นี่ก็
เพราะว่าอ้ายน้องมีก็ไผก็มีครอบไผครัวมันละเวียกสอนะ
อืม
คันสิเว้าแล้วก็จุดหลักนี่ก็บ่มีเงินเฮ็ดบัตรเนาะแล้วก็ค่าเดินทาง
แม่น
เขาว่าง่ายๆเราก็
แม่น
เออ
ว่าบ่อยากไปยุ่งไปหยังนะครอบครัวของเขา
อืม
อ่
เนาะ
แม่นไผก็หากินพอไผพอมันนะ
า
อืม
ถ้าสมมุติว่ามีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยค่าเฮ็ดบัตรเฮ็ดเบอร์นี่ก็สิไปพู้นบ่
ไป
ถ้ามีเนาะ
ร้อยบ่
แม่น
อืม
ร้อยบ่
ร้อย
โอ
อื้ ม
เพราะว่าเราก็อยากไปเฮ็ดเวียกอยู่แล้ว
อืม
อืมอันนี้ไปบ่ได้ญ้อนว่าบ่มีเงินเนาะเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังอีกไปไทยก็พี่น้องเอ้ยเนาะหลายผู้หลายคนก็ว่าคือบ่มาไทยพี้ว่าไปไทยมันก็ค่อนข้างว่าค่าใช้จ่ายมันก็หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่น อืม
หลักๆเลยก็คือเรื่องบัตรหั้นแหละเนาะบ่มีบัตรค่าเฮ็ดบัตรนี่ก็
อืม
สามสี่พันบ่อยู่เลยเนาะเฮ้ย
แม่ขอบ
อืมอืม
แกง
ประมาณนี้ค่าเดินทางอีกพี่น้องนะ
โอ้ย
อืม
ถือว่าบ่ได้มีเงินเลยบ่ชุมเจ้าเดี๋ยวนี้น่ะบ่มีเงินติดตัว
บ่บ่มีเงินจักดี้เลยเดี๋ยวนี้ค่ะ
ห้าพันสิบพันก็บ่มี
บ่มี
อืม
อืม อิหยังแดงๆน้ำก้นน่ะ
หึ
แดงๆน้ำก้นน่ะ
อยู่ไสอยู่ไส
อ่าอยู่ไสก็อยู่ก้นเจ้าหั้นแหละ
<laughs> บ่ว่า
อันนั้นหั้นแหล้วอันนั้นเจ้าหั้นแหละ
เป็นเมนบ่วะ
อืมบ่ฮู้ฮอดตัวเองเป็น
อา
บ่ได้เฮาลงมาถ่ายเบาอยู่กับเฮาก็เบิ่งอยู่
อืมบ่ได้ใส่บ่บ่ได้ใส่ผ้าอนามัยบ่ฮู้
เป็น บ่ฮู้ บ่ฮู้
มีอยู่บ่ผ้าอนามัย
มี
อ้าว
เพราะว่าเฮาเฮาเก็บมาก็เป็นศพยังดีๆอยู่
อื
อ้าว
ม
ของใช้ของสอยแต่ละอย่างมีแต่เก็บทั้งนั้น
ของเก็บทุกสิ่งทุกอย่างแม่นได้เก็บ
แม่น เฮาบ่ฮู้ว่าเฮา
เก็บมาแม่นเบิดเลย
เฮาเป็นเมน
อืมนับตั้งแต่เสื้อผ้าอันนุ่งนี่ก็แม่นเก็บเบิดเลย
สโมยเย็น
แม่น
โอ
เย็น้น้ำเย็นในลงมาแล้วสโมย ก็อยู่นี่ได้
เหมือนน้ำตาเราไปจ้า
บ่ หน่วยย่านได้เนาะปวดหัวกัน
<laughs> ห้อยน้ำได้นี่
โมลงมาพี่ก่อนโม
เออลงมาพี่เด้อลงมาพี่เด้อ
มีหยังก็มาเว้าพี่นะจักอีหยังเก็บ
เปิดใจ
อย่าให้เราออก
กดบ่
ลมกันได้
ไปเดี๋ยวนี้บ่เดี๋ยวนี้หรือว่าแนวใดโมเอ้ย
มามาแบบนี้มันบ่เข้าใจกันได้เนาะ
อืม
อืม
อย่าว่ามื้อใดสิไปบ่หรือว่าแนวใดนะความคิดเรานะ
ก็อยากให้ฮู้ได้เนาะ
อืมว่า
อืม
เป็นแนวใดแนวใดก็ให้บอกให้เว้ากันหั้นนะ
สิไปบัดอย่ามาแบบเออบ่ไปจักเทื่อสิไปจักเนาะ
อ่าคือบ่ไปจักเทื่อบ่หรือว่าแนวใด
อืม
อาจสิบ่กล้าเว้าบ่หรือว่าบ่กล้าถามกันบ่ติ
โอ้ยเว้าโลดข้อยบ่ให้ดอก
อืม
อืม
แม่น้องชิโบเราก็บ่ให้
ง่ายอีหยัง
เตรียมได้สะเครื่องของน่ะเอ้ย
เกี่ยมเลยเด้
เรียบร้อย
อืม
พร้อมแต่อั่นพร้อมเดินทางบัดนี้
รอพร้อมแต่เดินทางแล้วก็
แม่น
มีรถแล้วก็แม่นไปรถแม่นบ่
อืม
ไปแล้ว
อืม
อืม
เครื่องเฮามาเมื่อคืนเฮาแช่เมี้ยน สองมื้อสามมื้อแล้วเราก็ซัก
อันน่ะเอื้อยอันว่าเจ้าอีกทีหนึงเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
อืม
ตอนนี้ถามแม่น้องสมโอก่อนเนาะ
เพราะว่าพัวพัน เรื่องเวียกเรื่องงานให้เจ้าแล้วเนาะแต่ว่ามันจังได๋มัน
มันคือ
ยุ่งยากนะเนาะมันคือยุ่งยากขัดข้องนะแม่น้องชมโบเอ้ย
ยุ่งยาก
มีแต่ว่าให้ทางเอื้อยตั้งใจรอ
อืม
ทางเอื้อยผู้นั้นเนาะที่ช่องห้า
เลย
ขึ้นตอนนี้บ่ได้ได้บ่เอ้ยขึ้นตอนนี้บ่ได้บ่
ฮะ ก็ได้คือกัน
บ่สมมุติเว้ากับลาวหั้นนะเอาตอนนี้เลยบ่ได้บ่บ่รอวันที่ยี่สิบห้าจังซี่นะ
จังว่าแต่เรา
แบบแบบคุยกันกับดาวอะเนาะ
อืม
จัก เฮาก็บ่ลองโทรเบิ่ง
จะบ่ได้คุยเราบ่หรือว่าแนวใดแชต
บ่มีแต่เรากำหนดให้มีแต่ว่ามื้อวันที่ยี่สิบปลายทำอิฐเราเว้าแนวนี้
โอ
อื
แล้ว
้
ม
ก็เราก็จึงหลุดมาวันที่ยี่สิบน่ะ
อาๆ
อ๋อ แล้ววันนี้เขาว่ามันบ่ฮอดวันที่ยี่สิบก็เฮาจะขึ้นไปไวๆแบบซี้นะ
จังว่าเฮาก็ยังบ่ได้โทรเบิ่งอันนี้คำว่ามันจะเป็นแบบ
ลองคุยกับลาวลองเบิ่ง เออ
อันนี้ก็
นี้เฮาก็อยากขึ้นไปไวก็ดี
เนาะ
อืมๆๆๆ
เพราะว่ามันก็มีเวียกปลูกหญ้านำเฮารับปากแล้วว่าเฮาสิไปเฮ็ดงานตัวนี้ก่อน
อืมๆๆ
อืม
เฮาก็บอกเราแล้ว
อืม
พอดีกับแล้วเวียกตัวนี้ก็จังไปตัวนั้นเนาะหั้นน่ะ
แม่น จนฮอดมื้อวันที่ยี่สิบแล้วเฮาจึงสิไปพู้นเลยเฮาว่า
อืมเดี๋ยวมานี่อันแม่น้องชมพู่รู้สึกจั่งใดอยู่ชาวโมแหละ
เออ
เราแนวใดซุมื้อนี้
บ่คำว่าเฮาถามเฮาหยังหลายเทื่อเฮาก็เฮาก็คิดคือกันแหละ
เราบ่ตอบบ่ปากจังซี้บ่
แม่นมันบ่คือเก่า
เอาแล้วบาดนี้เนาะ
แต่คือมีเรื่องในใจแต่บ่บอกบ่เว้าให้เราฟังสิบ่
แม่นแบบมีเรื่องหยังแบบมีเลยสะได้อิหยังแบบเก็บกดอยู่แบบ บ่เว้าอิหยังแต่ว่าเฮาก็ คิดอยู่ว่าเฮาเฮ็ดหยังบ่ดีบ่หรืออิหยัง
เฮาเฮ็ดผิดหยังบ่อิหยังก็บ่เว้าบ่ปากสิบ่
จนได้ อืม คือว่าขนาดว่าว่า โทรไปบอกสนวนว่าย้านมีปัญหามีปัญหาอิหยัง
อืม
ย้านเฮานำปัญหาหยังมาเฮาบ่ได้แม่นสิไปขี้ลักขี้เล็ม
ปัญหาหยังแหละบาดนี้
บ่ฮู้อันนี้เฮาถามมันแล้วถามถามมันโดยตรงแล้วมันก็ มันก็บ่ตอบ
เราโทรหา เราโทรหาข่อยบ่
แบบมันเว้าหั้นนะมันเว้าว่าย้านมีปัญหาอิหยังหั้นนะ
อืม
อืมทางสาวโมแล้วเว้าสู่เจ้าฟัง
บ่แต่เว้ามื้อนั้นแหละ
อ๋อมื้อเราออกคลิปนั่นบ่
แม่น
อืม
แต่คือเรานี่ก็ค่อยเบิ่งเราก็คือสิอึดอัดเนาะทางสโมก็แบบว่าอยากให้ไปด่วนๆหั้นนะเบิ่งนี่
แม่น ย้านเราอึดอัด อืม
หรือว่าเราอาจจะมีปัญหานู่นนี่นั่นแหละเราอยากให้เจ้าไปแหละแบบว่าย้านแบบเป็นนั่นเป็นนี่ย้านแบบมีเจ้าห่วงนำซี้ไปจักแบบย้านผู้นี้ได้โทษได้หยังนำบ่คันว่าเพิ่นร้ายหั้นนะ
บ่เฮาบ่ได้ไปแบบแนวผิดกฎหมายเฮาบ่ได้ไปแนวอันนั้น
เออเจ้าบ่ได้ไปอยู่หั้นแต่คนอยู่นำกันหั้นนะเพราะว่าสมมุติว่าอ่าเว้าตัวอย่างว่าสมมุติเราไปเฮ็ดแนวบ่ดีเนาะเจ้าผัดบ่ได้เฮ็ดซี้นะ
อืม
อืม
อ่าสมมุติว่าเป็นนั่นเป็นนี่มาผัดย้านเจ้าบัดคนไปนำกันหั้นนะซี้บ่หรือว่าแนวใดหั้นนะ
บ่รู้บ่เข้าใจคือกัน
จักบ่ฮู้บ่ฮู้บ่เข้าใจเราอันนี้ก็เนาะ
แต่ว่าอันนี้เราเป็นคนเว้าย้านเฮาน่ะนำปัญหามาให้ค่ะ
เราบ่เว้าบ่บอกเนาะ
โอ
โอ
เราผัดเว้าแนวนี้อะนะ
้
้
เราบัดคิดยากแหล้วเนาะ
เฮาก็คิดยากตัวนี้ค่ะ
บัดนี้ อ่ะขอถามเจ้าตรงๆเจ้าอยู่นำสามโมนี่เจ้าสร้างหยังปัญหาหยังให้เราซะ
บ่
แบบชวนแวะเราเฮ็ดนี่เฮ็ดหั้นในทางบ่ดีบ่หรือว่าแนวใด
บ่
บ่เคยเนาะ
อืม
อืมไปชื่อมาชื่อ
แม่น
บ่ได้เคยตีนสั่นมือไวบ่
บ่ได้บ่ได้เคยได้บ่ได้ชวนบ่ได้เคยอีกบ่ได้ชักชวนอีกเฮ็ดแนวบ่ดี
อ่าเราก็ย้านหยังซะทางสามโมเนาะ
บ่รู้นำเลาเจ้าถามเลาแหละ
อืม
เราก็บ่แม่นเด็กน้อย
อื ม
อืม
อืมๆ
แล้วถ้าถามกันนี่ก็มีแต่ส่ายหัวเนาะแล้วเราก็บ่ฮู้เลยว่าเป็นเพราะหยังบัดนี้หั้นน่ะ
จักเป็นเพราะหยังหยังวะ แต่ว่าเรารู้ว่าเราเราอยู่แฮ่งอยู่แฮ่งแบบมันแฮ่งอึดอัด
ผู้อยู่นำกันก็ยังบ่รู้
อืม
แบบนี้นะ
ถึงขั้นเจ้าอยู่ลาวก็ยังบ่ฮู้นับประสาซังซุมข้อยสามคนนี่โดนๆยังมาเห็นกันเนาะ
อืม
อืมบ่ฮู้นำแหล้วแต่ข้อยก็คือเว้าได้มาลำเทื่อเนาะ
ยังบ่ฮู้แหละ อืม
ก็บ่ฮู้ว่าซุมเจ้าอยู่กันจั่งใดเฮ็ดหยังพากันเฮ็ดหยัง
นี่กินตัวนี้ก่อน
อืมหรือว่าเราอาจจะมีเรื่องแหละ
ไม่ใช่ โอ้มันเป็นเรื่องเรา
เราเราบ่อยากให้อั่น
บ่เป็นส่วนตัวหั้นแหละ
อืม แบบเราอยากแบบอยู่แบบส่วน
ส่วนตัว
อืม
ตัวหั้นนะ
อืม แต่ว่าคนจั่งซี้มันก็ว่าโอ้ยว่า
เราเคยเราเคยมีผู้บ่าวแบบนั้นแบบนี้เด้
เออ
อืมคันว่าเรื่องมีผู้บ่ผู้บ่าวนี่ก็บ่แน่เนาะบางทีผัดสิเอาผู้บ่าวมาอยู่มานอนนำผัด
ทางแม่น้องชมโอไปเลย อ่า
เอ้าก็เว้าประโยชน์ส่วนตัวของเราแล้วก็พอ
มันน่ะบ่เป็นเนาะ
อื
อืม
เฮาเฮาเข้าใจอยู่
ม
แต่ว่านี่ก็เว้าพื้นไปซื่อดอกพี่น้องยังบ่ได้เป็นความจริงเด้อเนาะ
อืม
แล้วมีแต่ลองถามสาวโมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
ว่าสาวโมเป็นหยังเนาะความคิดในใจเราเนาะ
ถามมันก็บ่ตอบ
อืมไผแล้วบัดวิ่งขึ้นไปเทิงแล้วบ่ลงมาเลยบาด
หมอ หมอ ลงมาน่ะแม
อ่าสิคิวกึ
อืม
จักเฮ็ดพี่ช้างอยู่เทิงกวกๆอยู่ไปซอกสมบัติพี่ช้างมาอีกแล้ว
ก็กินมันหิวติ
อืม
อยากกินข้าว
เอ้าก็นี่ก็คือว่ากินแล้วข้าวมาคือว่านั่ง
มีแต่ว่าอดเอากันน่ะแหละแม่น้องชมพู่ก็ยังบ่มีเวียกมีงานเนาะเฮ็ดจั่งใดสะช่วยกันไป
โอ้ยมันบ่อิ่ม แม่น
อืม
เบิ่งกันก่อนเนาะ
อ่าแม่น เราก็ช่วยเบิ่งลูกเบิ่งเต้าเบิ่งเรือนเบิ่งซานให้นี่เด้เจ้าก็ดีขึ้นหลายอยู่
กินได้ไหมนี่ กินหมดแล้วจิแกะ
อืมช่วยกันไป
มาเกี่ยงเขาเก็บกะหวานแบบนี้แหละ
อืม
เฮานั่งเลือกเบิดคืนเลยมื้อน่ะ
อืม
อยู่พู้แถวตลาด
ข้าวน้ำก็ยังมีกินอยู่วะอยู่ละว่าชุมเจ้าอะ
ยังอยู่
อืม
พอได้กินอยู่เนาะ
ซื้อไว้อยู่เนาะ
แม่น
ไข่มีข่อยมาให้รุ่นนั้นเบิดละบ่
หมดแล้วหมดตุนล่ะ
อืม
บ่ได้เนาะเพราะว่าเฮาบัดกินคู่มื้อเนาะ
อืม
อืม
อย่างว่าบ่มีหยังมาเสริมสินะมีแต่
มื้อละสาม
อืม
กินอันนั้น
ห่อสี่ห่อเด้สาวโมก็แม่นบ่เรากินหลายบ่
ก็ก็คือเห็นนั่นแหละ
อืมอืม
มันก็กินจนอิ่มหั้นแหละว่า
อืม
บ่หลายดอกจักสิว่าแนวใด
บ่อิ่ม อืมๆ
เอาใส่ถุงนี่
โอ้จักสิว่าแนวใดเนาะบาดนี้ยากเด้บาดหาทางออกให้แม่น้องชมโอบ่ได้พี่น้องเอ้ยทางสนวนก็อยากจนปัญญาแล้วบัดนี้
คำเราบ่ให้คำตอบก็มีแต่ถามไปเวียงแล้วเราสิโทรนำเลาไหม
อ่า แม่นเพราะว่าข้อยโทรหาเลาแล้วเลาบ่รับสายนะกินนี่ก็ได้
ไปไวก่อน อืม
จะช่วยได้เนาะ
เราอ่านอยู่แต่ว่าเราบ่ตอบอะนะ
เราก็สิโทรถามเลาอีกบางทีไปก่อนนั้นสิบ่ได้บ่
แบบเร่งด่วนเนาะ
โทรเดี๋ยวนี้บ่ได้บ่
ฮะ
โทรเดี๋ยวนี้
จั่งว่าเราก็ตอบออนกับเราอยู่ตลอดเราส่งไปเราก็ตอบรับเลย
ก็ลองโทรโทรเบิ่งทีละเนาะ
เป็นว่า
เอฟ ซี จะได้ฮู้นำหั้นนะจะได้หายข้องใจนำหั้นนะ
เบิ่ง เราขึ้นเทิงก่อน
เจ้าลมกับเพิ่นเนาะ
โดย
อ่าคุยเบิ่งดูซะ
โทรถามเบิ่งว่าไปเร็วๆนี้ได้บ่เนาะ
โทรถามเบิ่งอืม
บางทีหลายผู้หลายคน เอฟ ซี ก็พอสิได้โล่งใจนำแหน่เนาะว่ามีบ่อน
อืมขออนุญาตทางเอื้อยเด้อเนาะอยากรู้อ่าเรื่องราวว่ามันสิสำเร็จบ่หรือแนวใดพี่น้องเอ้ยเอา
โดย
เน็ตเราสิเบิดล่ะ
เน็ตสิเบิด
อืมเปิด Wi-Fi ให้เลา
อืม
สิบสาม
โอสิไปอยู่เนาะพี่น้อง
อืมโทรถามผู้ที่ว่าเพิ่นจะไปเฮ็ดเวียกนำอยู่เวียงบ่รู้ว่าเพิ่นสิรับหรือบ่นี่บ่ส่งเด้เบิ่งนี่เนาะ
บ่
นี่ก็อาจสิยากเวียกก็มีนะ
เรื่องรับเรารับอยู่แล้วแต่เราย้านเราบ่ไปหั้นนะเพราะว่าเราก็รู้ว่าเรารับเวียกอันน่ะเราว่า
อืม
ได้รหัสอะ
ฮัลโหลสบายดี
เอออันโน
อันน่ะเว้าเรื่องขึ้นไปเฮ็ดเวียกก็สมมุติว่าเราอยากไปก่อนก็ได้บ่แม่
เออว่าจังได๋
แม่ สมมุติเราอยากไปก่อนก็ได้บ่
ลูกอยากมาก่อนหั่นบ่
โดย
มื้อสองมื้อนี่
อันคันมาก่อนหั่นน่ะอันเพราะว่านะผู้แม่บ้านได้นี่นะถ้าเอาเงินไปก่อนนี้มันบ่ทันฮอดกำหนดแล้วมั้งสินะอืม
บ่ไปก่อนกำหนดอันน่ะวันก็บ่ได้บ่
เออแม่แม่สิถามก็จะได้แม่หยังไปหาเพิ่นเด้อ
โดยเราก็ได้ได้คำตอบไวเด้อแม่
คือคือว่าลูกสิไปปูนก่อน
เบิ่งเพิ่นทางนั้นเพิ่นก็โทรบ่ติดนะอืมเพิ่นบ่ตอบก็เลยว่าเราก็บ่ได้เฮ็ดหยังเราอยู่นี่ยากไปยากมาอยู่เดี๋ยวไปเฮ็ดเวียกไวๆอยู่
เออแม่ถามเพิ่นก่อนซั่นน่ะ
โดย
คือว่านางนวลว่าคือมีคนสิมาหาเอาโต
บ่
แล้วก็บ่มาหาว่า
เพิ่นบ่รับบ่
เออ ก็เพิ่นบ่รับโทรศัพท์นี่แหละโทรหาเลาก็เบิ่งคือสิว่าบ่ได้ไปแล้วประมาณนี้แหละ
อืมๆๆๆแม่ถามเพิ่นก็จังได้แม่ย่างขึ้นไป
โดยโดย
เออ
อืม
คือเฮ็ดเวียกบ้านการเรือนคือจะเว้าอะเนาะ
แม่น
อยู่กับแม่เลาแม่นบ่
ก็เฮ็ดเวียกบ้าน แม่น
เออ
บ่อยากให้เลาอยู่ผู้เดียวหั้นนะแบบว่าต้องเลาก็อายุหลายแหน่เลยบ่อยากให้อยู่เลาอยู่ผู้เดียวย้านเลาเก็บกดแบบนั้นแบบนี้เราเข้าใจอยู่อันนี้ก็
อืม อือๆๆ อืม
อ๋อก็ดีคือกันได้อยู่นำเพิ่
อือๆๆ
แล้วอยากมีคนเว้านำอิหยังนะ
นน่ะข้าวน้ำซ้ำปลาสบายนะ
อือๆๆ
อืม
เอามีแต่ว่าหาทางออกไปไวๆนั่นแหละแม่น้องชมโอเอ้ยเนาะ
อืม
มี
อืม
มีแต่ว่า
บ่อนใดก็ไปไปไปอยู่ก่อนหั้นแหละเออ
แม่นไปซะก่อนเนาะ
แม่น
บ่ได้มี
แม่นๆๆ
อืม
อย่างขี้ร้ายก็อยู่ได้บ่ได้ก็ต้องทนไปซะก่อนเนาะต้อง
บ่
แม่น
ทนไปซะก่อน
ก็ไปแล้วมันต้องอยู่ได้นะ
อืมๆๆ
แม่น
เจ้าก็ต้องให้ได้แหล้วเนาะเพราะว่าอีกอย่างเจ้าก็มันคนมี
แม่น
แม่น
ประสบการณ์เป็นพ่อเป็นแม่คนก็ความอดทนก็คือสิมีอยู่ดอกเนาะ
โอ้ยเราก็เมื่อยแล้วเนาะจักสิอยู่เอาอิหยังอยู่
อย่างน้อยก็มันก็
อยู่มาหลายปีก็บ่ได้มีหยัง
บ่คือวัยรุ่น
อืม
เออ
ไป
อืม
คันเจ้าบ่เป็นเจ้าเองก็แล้วแหละ
หาเงิน แม่น
ชีวิตคันเราบ่หนักแน่นในตัวเราเองก็จบเบิดส่ำนั้นแหละเนาะ
อือฮึ
แม่นมีแต่ว่าเราไปก็งานนี่สิเป็นจั่งใดก็อย่าเราก็ต้องอดคือเว้าหั้นแหละ
อืม อืม หนักเบาเอาสู้ก็
แม่น
อืม
คือว่าแหละมื้อหนึ่งมันก็สิดีเอง
เพราะว่างานอยู่เวียงมันก็ไกลสถานที่บ้านเมืองเราแน่เนาะ
อืมๆ
อืม
มีหยังก็พออดก็อดไปคือเว้าแหละ
แม่น
อืม
หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองเด้
อือ
คันเราบ่หาไผสิ
เลี้ยง
เพื่อ
หา
ปากเลี้ยงท้องยังบ่พอภาระอีกโอ้
เราเองนี่แหละ
อืม
อืมมันก็มีเบิดหั้นแหละเนาะ
แม่นแหละ ก็ยากแหล้วเนาะ
อันนี้ยังว่าลูกใหญ่แล้วลูกน้อยแฮ่งกว่านี้นี่
อ่า
อ่ามันก็มีเบิดหั้นแหละทั้งเลี้ยงปาก
อืม
มีแต่ว่าไปซะก่อนเนาะ
เลี้ยงท้องทั้งภาระอิหยังหั้นแหละ
เป็นพ่อเป็นแม่แล้ว
อ่าเราบ่มีหม้องอยู่หม้องอาศัยเด้
มี
อืม
เพราะว่าเจ้าสิไปหน้าก็ต้องเดินหน้าเนาะ
แต่ไปซะก่อนเนาะ
อือฮึ
อ่าถ้าถอยหลังบัดบ่ไปบัดนี้
เออท้อบ่ได้
บ่ได้ถอยนะ
อ่าบ่ถอย
อืม
ถ้าว่ากลับ
จะเดินหน้า
กลับหลังไปบัดคือเว้าแหล้วเนาะ
อืม
มันบ่มีบ่อนอยู่มีแต่ไปหาเอาดาบหน้าพู้นแหล้ว
อืม
อืม
อาๆๆจั่งใดก็ให้คำตอบแหน่เด้อไปเมื่อใดก็เด้อ
โดย
เออเป็นแนวใดก็
โทรหาเนาะ
อาๆๆแม่น
ถามแหน่เนาะส่งข่าวแหน่
โดย
ๆส่งข่าวส่งข่าว
เออข้อยสิไปมื้อนั้นมื้อนี้เด้อก็โทรหา
อืมมีหยังก็
อืมเจ้าก็ถามเพิ่นว่าอีกมื้อสองมื้อนี้ได้บ่ว่าซี้
อ่า
อืม
อืม
เว้านำเพิ่นโลดฉะนั้นก็เรื่องเงินเรื่องหยังถ้าว่าเพิ่นบ่เชื่อก็ผ่านทางเราก็ได้เออ
อืม
เออ
เพราะว่าอืม
เฮาไปคำว่าเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮาอยากอยากอาศัยเอื้อยนวลนี่ยังสิโทรหาเจ้าอยู่
อืม
เวลาอยากฝากเงินให้ให้โอ้บ่หรืออิหยัง
ให้ลูก
โอ
เฮาก็สิ
ให้หยังนี่แหละเนาะ
้ ได้ได้ได้อืม
แม่นต้องเฮาบ่มีบัญชีเด้
อืมๆบ่
อืมบ่ยากดอกนะ
เพราะว่าเราไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังสมมุติเราได้เงินเราก็ต้องอยาก
ยากดอก
แม่นเฮาก็บ่อยากกลับไปกลับมาหั้นนะ
ฝากให้ลูกให้เต้า
อืมๆ
เออ
อืม
ผ่านได้ผ่านได้บ่มีปัญหา
แม่น
ทาง
เนาะ
เข้าใจอยู่
เทื่อด้ามแสนสองแสนก็
อา
มันสิแตกเออ
ฝากมาเนาะอืมส่งส่ง
แม่นๆ อืม
บ
สาม
นี่บัดเงินหลักแสนสิแล่นลงมาให้ลูกบัดค่ารถบัดกว่าหั้นอีกเนาะ
่ ก็แม่นนั่นแหละมันหลายอัตราค่ารถค่าราง
โอ้ยเนาะเออ เอาๆมีแต่ว่าคุยกับเพิ่นให้มันรู้รายละเอียดเด้อก่อนสิไปทางใดเนาะข้อยก็สิ
โดย
ถาม
แชตถามเพิ่นอีกทีหนึ่งข้อยก็ได้
ละเอียดคักแน่เนาะ
โดยโดย
อ่าเบิ่งความรายละเอียดหั้นแหละเนาะ
อืม
เออ
ให้เข้าใจทั้งสองข้างสองฝ่ายเนาะ
แม่นๆเอาจั่งใดข้อยก็สิถามทางสะโมบาดนี้
แม่น
แม่น
เจ้าถือว่าบ่มีหยังแล้วกับสะโมเนาะ
โดย
โดย
อืมเอาแนวใดก็มีแต่สิออกอย่างเดียวเราก็ได้เพราะว่า
อืมถือว่าเข้าใจกันเนาะ แม่น
อืม
มันก็อึดอัดเนาะบ่ติไผอันนี้ก็ได้
แม่น
อืมมันทาง
โดยอย่างกับ
เออ
พุ่นเพิ่นก็บ่นี่เนาะ
เฮือนชานเราก็บ่แม่นเนาะมาอยู่โดนก็อึดอัดใจคือ
ๆแม่น
แม่น
ว่าแหละ
อืม
เลย
อืมๆ
อืมโดยโดย
เอาสบายดี เอฟ ซี เด้อแม่น้องส้มโอเนาะ
โดย สบายดี
โดยสบายด
โดย
หลายีที
โดย
อ่ะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถามไทยทางแม่น้องส้มโอพี่น้องเนาะว่าสิโทรถามงานทางอยู่เวียงนั่นก็ยังให้คำตอบบ่ได้ทางเอื้อยเพิ่นก็มีแต่ว่ารอคำตอบเนาะอ่าเดี๋ยวเพิ่นส่งข่าวมีแต่สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะขอขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกท่านเข้ามารับชมรับฟังเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดี